มากับผู้หญิง
เอ้ย
โอ้
ไม่ไหวเลย
นอนดีกว่านอนดีกว่านอนดีกว่า
นอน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 
นอนดีกว่าไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
นอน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 
เออ นอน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 กันนอนกัน
นอนนอนนอน
อรุณสวัสดิ์ทุกคนนอนนะสวัสดี
ฮัลโหลสวัสดีนอนวะ
Morning ครับ เย็นแล้วอย่าลืม
<laughs>
ฝันดีครับ
โอยาซึมินาไซ
ต้องเย็นแล้วอย่าลืมอรุณสวัสดิ์นะครับ
จะนอนแล้วนะอย่าลืมอรุณสวัสดิ์นะ
ใครชวนผมมาวะ เพื่อนต่างชาติเหรอ
เขาอยู่จีนใหญ่เลยอะ
กูอยากจะเอาปืนลงไปแล้วกูจะกราดยิงให้หมดเลย
ใน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่มันเป็นวิชา
เราก็เป็นกันได้นะ
คล้ายๆสุขศึกษา
เออที่ไหน ที่ไหนเขาขายระเบิดบ้าง
ใช่
แล้วแบบเขาทำ
โอ้โห
อยากเบิ่ม
นายรู้เปล่าว่า
หยอกหยอก
ถ้านายอยู่กับเราอะ ตูดนายอาจจะโล่งเลยก็ได้นะสามารถ อึได้แบบสบายไม่ต้องกินผักเลยแหละ
ตอนบ่าย
ไอ้นี่มันก็โหดเกินไปบางทีนะ
บ่ายสองบ่ายสาม
อ๋อ
อ๋อกินยาถ่ายใช่ไหมกินยาถ่ายใช่ไหมอยู่กับนายนายเอายาถ่ายให้เรากินใช่ไหม
จับกอกยาถ่ายอย่างเงี้ยเหรอ
เรียนวิชาอะไรอยู่อะ
ได้ไหม
จับกอกยาถ่าย
เอายาถ่าย
เขาไม่ได้กินไม่ใช่เหรอ
อะไรจำไม่ได้เรียนไม่ได้
อ๋อ
อุ้ยมันยากเนี่ย
เอาไปยัดก่อนไงค่อยเอามากินนะ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าขี้ข้องเลยนาย
เอออะไรไม่ดีอะ
คลองจัด
แล้วแหละใช่ปะ
เรายิ่งพูดเราได้ยิ่งเหมือนเกย์แล้วแหละ
ครับเนี่ย
เราว่านายอะเป็น
เป็นงั้น
เอา จบแล้ว
เราว่านายอะเป็น
เราเราพูดอย่างนี้เราชอบผู้หญิงใจเย็น
เหมือนกัน
จบแล้วจบแล้ว
คุณพุทธระวังนะครับคุณ
เข้าแล้วอ่ะ
แต่
พุทธ
ยังไม่อาบก่อน
ใกล้คุณเลยเนะ
ยัง
คุณระวังนะ
ออกกำลังกายไม่เสร็จ
เออ เฮ้ย
ระวังนะ
คุณพุทธคุณพุทธอย่านะ
อาจจะได้มีการล้วงก็ได้นะ
คุณพุทธ
เรียนก็ไม่
คุณพุทธ คุณพุทธอย่านะคุณ
เดี๋ยวปะ
คุณ
เราจะได้มีการแบบจับขึง
อุ้ย
จับขึงแล้วดึงขน
ไม่จับขึง
แวกแวก
โอ้
ไม่จับขึงแล้วดีดเล่นเหรอ
ระวังนะ
จับขึงแล้วตีตูด
กำลัง กำลังแบบ
ไอ้นี่ก็เกิน
อืม
ไอ้นี่มัน
นั่นนั่นเลยนั่นนั่นเลย
ที่ ช่วง
นาย
ดังแปะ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 เลย
เราถามอะไรหน่อยอะ
ป๊บปั๊บป๊บปั๊บป๊บปั๊บ
รักษาสุขภาพ
เราถามไอ้กิ๊กแล้ว
ว่า
ไงดี
นายชอบตูดเหรอ
ได้ เรา
แต่ต้อง
เราพูดอย่างนั้นแหละเราไม่ได้อะไรกับตัวหรอก
เก้า
นายเขาเรื่อง
เราแค่
นาย
แล้วก็
นายเข้าเรื่องตูดหลายรอบแล้วนะเพื่อน
อะไรด้านนอกบ้าง
ตูดไก่ไงตูดไก่ไงใครเคยกินอันนี้ปะไอเหนียวไก่อะ
ทาง ทางหน้ามันแบบ
เดี๋ยวไก่ปะที่แบบเรา
ทางหน้ามันเล็ดลอดไป
อร่อยอร่อย
อ๋อเดี๋ยวไก่ปะที่แบบ
ได้อะทางหลังดีกว่าไหม
อยู่จอดรถอยู่หน้าเซเว่นแล้วมันหายไปปะ
เหนียวไก่
แค่ ไม่น่าถาม
เออเอ้ยเคยดูอ่ะ นี่ตำนานเลยนะเนี่ย
รักไก่นี้
สัปดาห์เลยเดี๋ยวไก่อะ
รักเหนียวไก่นี่
เดี๋ยวไก่ดิหายไปเลยดิ
เนี่ยวไก่ให้เนี่ยวไก่ให้
เหนียวไก่นี่
เข้าไปเซเว่นแป๊บเดียวออกมา
ไม่เข้าใจนี่ทำไมต้องรักนี่ เข้ามาแป๊บเดียวนี่
ไม่แล้วแล้วเดี๋ยวนี้
กลับมาอีกทีเหนียวไก่ให้
โอเคสวย
<laughs>
คลิปโคตรตำนานเลย ชื่อล่าจำได้อยู่เลยชื่อล่าน้องล่า
ทำนานอะ
น้องล่าเหนียวไก่หาย
สรุปคือไม่มีใครรักหมาข้ามไปเด็ก
อืมมันก็แบบ
หมาขับแดก
เข้าเลย
ดังเลยดังจะเป็นข่าวแบบนักข่าวนี่แบบ
เล่นเกมอะไรเดี๋ยว
ซื้อเหนียวไก่ไปฝากเลย
ใช่ใช่
หาอยู่
แต่ลองมา
หา หา
เวลาคุณซื้อเดี๋ยวไก่นะครับคุณไม่ควรเอาวางไว้หน้าตะการรถไม่กันหมาที่ข้ามไปแดกกันที
ไม่ได้ชอบ เศร้าอ่ะ
แต่มันก็น่าโมโหนะแบบ
ดู
อยากกินเหนียวไก่อ่ะแบบ
ดูเรื่อย
คืออยากกินอ่ะแต่พอกลับมาดูแบบ
ๆไม่ มี
โดนขโมยไปอะอารมณ์โคตรเสียเลย
เป็นซีรีส์มาด้วย
ก็เหมือนแบบอารมณ์แบบ
เหมือนเรา
เมนดาโลเรียน
อารมณ์แบบเอาง่าย
ซื้อของกินมาไว้ที่บ้านอ่ะแล้วแบบมีคนอื่นมากินอ่ะ
ๆใช่แบบซื้อของที่แบบ
มันแบบเอี้ย
อยากจะกินมากๆเลยแบบขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงอะแล้วออกมาเงี้ย
เท่ดิ น่ารักอ่ะ
มีคนกินดัดหน้าหมดละ
เบบี้โยดา
ผมว่าเราซื้อตูดไก่ดีกว่า
คือว่าแล้วไม่เข้าเลือกตูดหลายรอบเกินไปละ
<laughs>
ไม่เป็นไรหรอกเราเข้าใจ
ระวังนะคุณพูดหายหายใจออก
อ อก
เออ
หายใจออก
เข้า
หายใจออก
ออก
หายใจเข้าก็ตูดหายใจออกก็ตูด
เข้า
หายใจออก
ออก
ไอ้เข้าออกนี่ไม่ใช่ตูดนะ
โอ้เกมค้างเกมค้าง
ทำไมค้างบ่อยจัง
โอเค
นี่แน่
ค้างบ่อยใช่ไหม
แล้วน่าก็จบ
อืมใช่
แบบอยู่ๆก็แหลกอ่ะ
ใช่พอมีคนพอเวลามันมีคนจอยเข้ามามันค้าง
และบางทีแบบ เสียงทุกคนมันอยู่ๆก็หายไปเลยอ่ะ
เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน เจ็บไม่รู้กี่หนนะคนใจร้าย
เออ
พิว
เฮ้ยเศร้า
พิว เศร้า
พิว ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไหร่
ตั้งใจเรียนนะ ทีดีละเด็ก
ได้แค่เพื่อนมันก็ไม่ค่อยโอเคนะถ้าแบบเราไปชอบใครสักคนเราแบบ
ปิ้ว
ก็
คนคนนั้นบอกเป็นเพื่อน
เชื่อไม่ได้เขารักเขาก่อน
แล้วสมมติเขาบอกเป็นเพื่อนแล้วแบบอยู่ดีแบบเขาไปมีคนอื่นเราก็นั่งดูหงอยเป็นหมา
ชี้ งอย อันเนี้ย ซื้อไปอย่างน้อย7 วันอะ
โอ้ย
เราเข้าไปไม่ได้ แบบ
จบแล้ว
เจ็บปวด
เจ็บ
เรานี่แบบ เข้าใจฟิลนะ ไอ้เรื่องแบบนี้เราผ่านมาเยอะ
เธอก็เปรียบ
เข้าก็ขอโทษแล้วกัน
แล้วแม่งเหมือนเดจาวูอะ
เธอ เธอก็
วนลูปอย่างนั้นอะความรู้สึกเดิมๆเหตุการณ์เดิมๆฮะ
ใช่
จบแล้ว
เรื่องมันโคตรเศร้า
ดึงแซดอีกแล้ว
ซึมเศร้า
เธอก็เปรียบเหมือนฟ้า
กิน เรื่องมันเศร้า กิน
เอาจริง
ถึงเรารักให้ตายเราก็เอื้อมไปไม่ถึง
ตูดไก่ดีกว่า
เอาจริงนะเนี่ยอยู่ <laughs> ยังไม่จบ
ยังไม่จบกับตูดไก่
บางทีอาจจะไม่ได้เล่น
ยังไม่จบ เออเราว่าเขาน่าจะยิ้มเลยแหละถ้าสะตุดไก่เขาอะ
<laughs>
เขาน่าชอบ
ตูดไก่
นี่เราให้ของขวัญตูดไก่นะ
ไอ้
เปิดมาเลยปุ๊บตูดไก่
แล้วคนหน้ากระจกฝั่งนู้นอะกินตูดไก่ไหม <laughs>
ใครกินวะ
กินกิน
ใครพูดกิน
เขาชวนกินตูดไก่
แต่เราอยากกินตูดได้อะได้ไหม
เกินไป
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
บ้านะ
เฮ้ย เรา
ไม่เอากินมาขนเราลุกหมดเลย
แล้วคุณพุทธเขาอยู่ไหมเนี่ย
<laughs>
เห็นเงียบ
เราไม่ได้
ไม่หิวแล้วเหรอ
ถูกแล้วว่า คุณพุทธครับ ชอบตูดไก่ไหม
ไอ้ยนายอย่าเว้นวรรคดิ
อ๋อคิดว่าจะถามว่าชอบจุดคุณ
อ๋อ
พูดให้หมดเดี๋ยวอย่าเว้นวรรคดิไม่เอา
ติดเหรอ
ออกจากโอดีดีไหม เดี๋ยว
จริงมันเนี่ย
จบแล้ว
จบแล้ว
นายไม่ชอบตูดเหรอ
เข้าได้มันก็แบบ
นายก็เข้าไป เช็ค เช็คชื่อเฉยๆก็ได้มั้ง
ใครตกซ่วมไหมเนี่ยฮัลโหล
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นายเราจะดึงออกมาจากซ่วมให้นาย
คุณพุทธครับ ออกมาจากองค์กรครับใจเย็นครับ
เอื้อมือมาเอื้อมือเอื้อมือนะมานายเอื้อมือเราเอื้อมือไปแล้วนาย
ไปเสร็จ
เราจับตูดแล้วนะ
คุณเดีย
เอามือละสองข้าง
จับตัวนี้หิ้วขึ้นมา
เอามือละสองข้าง จับตูด โก้โค้งให้หน่อยนาย
กูว่ามันเป็นจริงๆกูว่ามันเป็นจริงๆแล้ววะ
ได้มีอะไรติดคอหรือเปล่า
เฮ้ยคุณพุทธสบู่ตกอะครับ
ปวดตกวะ
อ่า
คือนายมีอะไรติดคอหรือเปล่าเดี๋ยวเรากระแทกให้
เออเราแบบ
โอ้โหอะไรวะ
กระแทกนี่แบบไออย่างนี้ใช่ไหมแบบไอ
คิดดีไม่ได้นะ
เอาจริงๆนะ
แบบเข้าข้างหลังวะแล้วแบบกระแทกกระแทกใช่ไหมแล้วก็แบบ
แบบเปลี่ยน แบบเปลี่ยนไปทุก
<laughs> ทำไม
อะไรวะตบยุงเหรอ
แบบญาติที่เลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กๆอะเขาเจอ
อะไรวะเนี่ย
โถ่อะไรมันเนี่ย
หน้า เราหวัดดีใช่ปะเขาก็แบบ
แน่นๆปบปะปบปะ
ทำหน้างงๆอ่ะใครวะ
คุณพุทธเรียนวิชาอะไรอยู่ล่ะครับ ตูดศึกษา
เฮ้ยศึกษา
<laughs> มันมีด้วยเหรอ
วิชาใหม่ด้วยว่ะ
จุดไก่จุดไก่
โอเคโอเค
จะลงตูไก่ให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เราไม่ชอบกินตูดไก่จริงๆนะ
เออมัน ปกติชอบกินปีกมันมากกว่าปีกมันนั้นปีกของโปรดเลย
ผมชอบตีตูด
เราชอบกินเราชอบกินพวกแบบตับมากกว่า
ตูดแมว ตูดแมวนี่แบบผมเตะเลยนะ
ตูดนายนี่แหละ
คุณพุทธใช่ปะ
คุณพุทธ คุณพุทธครับ คุณพุทธตูดแน่นหรือเปล่าผมอยากตี
บอกเลยว่า ถ้าแน่นนี่เสียงดังนี่ดังเพี้ยเลยอะ
ได้ยินแล้วครับ
โควิดเป็นเหตุสังเกตได้
จบแล้ว
ถ้าเราเป็นเพื่อนกับนายแล้วเราจะไปอาบน้ำบ้านนาย
ใช่ไหม
<laughs> น่าอย่าเผลอทำสบู่ตกก็พอ
ช่วยขัดพื้น
กูว่า
ช่วยขัดพื้นแน่ๆเลย
แต่เรา แต่เราจะตีตูด
ไม่ใช้เกียร์แบบน้ำแทนอะขี้เกียจแล้วใช้สบู่อะเบื่อ
<laughs>
เออหรือไม่งั้นก็เอาตะข่ายที่ใส่ไว้ในสบู่ก็ได้มันจะไม่ต้องตก
เอ้ยเรา
เพื่อความปลอดภัย
เฮ้ยไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นอะเดี๋ยวเราคัดด้านหน้านายให้
เอ้ยก็ไม่ต้องใช้สบู่ดิใช้เป็นสบู่เหลวดิ
<laughs>
เป็นเจลเป็นเจลอะ
อ๋อ
เตรียม
มันจะได้แบบไหลคล่องใช่ไหม
พัฒนาเตรียมปืนลั่นปืนลั่น
<laughs> เว้ย
อ๋อ
ปืนลั่น
สวัสดีครับคุณแซน
ใช่ใช่พัฒนาแล้ว ปืนลั่น
คุณแซน XGD
เอ้ยทำไมมีแต่ชุดดำๆวะ
ก็
เอาบางดีกว่าผมเอาบางดีกว่า
สวัสดีครับ
ก็ไม่รู้ดิ
ชุดดำชุดดำ
สีดำๆสีเทาๆมันโอเคดี
อ่า
สวัสดีครับคุณ Just a Carrot สวัสดีครับคุณ Just a Carrot ครับอยู่หรือเปล่า
อืม
เออนี่ไง เขาอะไรอะเขาไม่รัก
น่ากลัวจัง ตอนแรกเขาบอกว่ารัก แต่สุดท้ายก็จบด้วยคำว่าลา
เรื่องมันเศร้า
เรื่อง
เฮ้ยคุณพุทธหาย
มันสุก
คุณพุทธหายไปแล้ว
เอาคุณพุทธไปไหน
ไม่นะ
พุท โธ พุทอ้าวพุทธหาย
เอาคุณพุทธหาย
ผมแค่เล่นก้นเขานิดหน่อยเองเขาไปแล้วโอ้จบแล้ว จบแล้วว่า
จบจัด
อุตส่า ห์ผมเตือนไว้นะว่าถ้าคุณอยู่ศาลาเนี่ยอย่าทำสบู่ตกนะ
อย่าทำสบู่ตกนะ
ขอตัวลาไปก่อนนะ
เขาใส่นะเขาใส่นะ
โชว์ทนความกาวนี้ไม่ไหว
เขาบอก ช่องก็แปลกแล้ว
วัตเน่
ยิน ยินดี